สวัสดีครับ สำนักงานกศนจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอสรุปนะครับโครงการ กระทรวงศึกษาธิการส่งความสุขนะครับครั้งที่สองนะครับ ภายใต้นโยบายท่านเลขาธิการกศนครับดรวรัตน์พฤกษาทวีกุลนะครับ สำนักงานกศนส่งความสุขให้น้องครับ ซึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราก็ดำเนินการทั้งหมดสี่ครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งครับที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับบ้านห้วยมะสัง ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกสามนะครับ ครั้งที่สองครับที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยมะโงนะครับ ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกสามที่ผ่านมานะครับ ครั้งที่สามนะครับ ที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงครับ บ้านหัวปายครับตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมหกสามนะครับ และครั้งสุดท้ายครับ ที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับ บ้านผาแดงใต้นะครับตำบลแม่หอกอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะครับธันวาคมที่ผ่านมา ก็สรุปว่าทั้งเด็กนักเรียนชาวบ้านมีความพึงพอใจเป็นอย่างสูงและมีความสุขมากครับ ที่ได้รับ ผ้าห่ม ชุดกันหนาวต่างๆนะครับและก็เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ ในนามสำนักงานกศนแม่ฮ่องสอนขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ผู้ใหญ่นะครับได้บริจาคทั้งเงินทรัพย์สินสิ่งของเงินทองต่างๆรวมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเป้าหมายและบ้านใกล้เคียงนะครับขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
สศึกษาธิการส่งความสุขให้น้อง ปีที่สอง มาจากนโยบายของนายวรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการ กศน และตอบสนองนโยบายอย่างเป็นรูปธรรม โดยนายพงศักดิ์ บุญเป็ง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน จังหวัดแม่ฮ่องสอน สู่การลงมือปฏิบัติจริงของผู้บริหาร กศน อำเภอ ข้าราชการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงาน กศน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากในปัจจุบันเด็กและเยาวชนเหล่านั้นยังประสบปัญหาในเรื่องการขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอนและสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย หนังสือเรียน อุปกรณ์กีฬา โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว เครื่องนุ่งห่ม และอุปกรณ์กันหนาวไม่เพียงพอเป็นจำนวนมาก สำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย จัดคาราวานปันสุขสู่น้อง และอาสาเป็นผู้ส่งต่อความรัก แบ่งปันความสุข จากพี่สู่น้องในพื้นที่ชายขอบและทุรกันดารในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในช่วงเทศกาลแห่งความสุข วันเด็กแห่งชาติ และต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้กิจกรรมโครงการ สคส ศึกษาธิการส่งความสุข โดยการจัดหาและการรับบริจาคสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเติมเต็มความรัก ความอบอุ่น และกำลังใจให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้มีรอยยิ้มที่สดใส เป็นของขวัญปีใหม่ที่มาจากการร่วมแรงร่วมใจจากผู้มีจิตศรัทธาที่ห่วงใยลูกหลานไทย อีกทั้งยังร่วมสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไทย ทั้งในเรื่องของน้ำใจ การให้และการแบ่งปันให้คงอยู่คู่คนไทย ในการนี้สำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยนายพงศักดิ์บุญเป็ง ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้บริหารกศน.อำเภอ ข้าราชการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษากศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ส่งมอบความสุขให้แก่น้องๆ เพื่อแบ่งปันความสุขสู่เด็กเยาวชน ประชาชนในพื้นที่ชายขอบ ถิ่นทุรกันดาร และพื้นที่ห่างไกล ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หย่อมบ้านห้วยไม้ซาง ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สศช บ้านห้วยมะโง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านหัวปาย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย และในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สศช บ้านผาแดงใต้ ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง
ในนามสำนักงานกศนแม่ฮ่องสอนขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ได้บริจาคทรัพย์สินเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ให้ชาวบ้านนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ชาวบ้านของในเขต ที่อยู่ในศูนย์การเรียนชุมชนกระไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับ มีอากาศหนาวมากนะครับ และก็ครั้งต่อไปเราก็จะดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและนโยบายของสำนักงานกศนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ